อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆต๊ะรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาเปิดคลิปที่ ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับรถ ฮอนด้า สมาย นั่นเองนะครับ พูดถึงรถ ฮอนด้า สมาย นะครับ ก็ ออกมาก็หลากหลายรุ่นนะครับ น่าจะทั้งหมดน่าจะ 2-3 รุ่นนะครับ มีรุ่นดิสเบรกแล้วก็ดัมเบรก รุ่น สตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีรุ่น ที่ว่าหายากเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นสตาร์ทมือนั่นเองนะครับ เอามาให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับ จะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ ลองติดตามรับชมกันดูนะครับ นี่นะครับ ฮอนด้า สมาย ตัวแรงแห่งยุค 90 เหมือนกันนะครับ 110 ซีซี นะครับ น่าจะเครื่องตัวเดียวกับ Nova R นะครับ แต่ว่าจะมีความพิเศษทางด้านรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ซึ่งจะเป็นรถ แม่บ้านนั่นเองนะครับ หรือว่ารถผู้หญิงนะครับ ขับขี่ ดูแล้วน่ารักนะครับ สมัยยุค 90 ก็ นุกสุธิดานะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเจ้าตัวนี้นะครับ สมายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้าง จะเดิมๆนะครับ สวยเรียบๆนะครับ สีเดิม สติกเกอร์เดิม ล้อเดิม คือแทบจะเดิมทุกอย่างนั่นเองนะครับ แผ่นป้ายยังเดิมเลยฮะ <laughs> สีสันภายนอกก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ วันนี้วันที่ 18 นะครับ พฤษภาคม 2564 นะครับ ได้สมาย ตัวนี้เข้ามานะครับ สมายจริงๆแล้วจะมีตัวสมาย S ด้วยนะครับ สมาย S นั่นก็น่าจะมีดิสเบรกหน้านะครับ ก็น่าจะมีสตาร์ทมือด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวสตาร์ทมือเหมือนกันครับ ดูสวยโฉบเฉี่ยวน่ารักเดิมๆ เดี๋ยวสักครู่ลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ตอนนี้ดูรูปลักษณ์ภายนอกไปก่อนนะครับ วัยรุ่นยุคใหม่นะครับ อาจจะเคยเห็นผ่านๆตานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สัมผัสนะครับ ถ้าติดตามต๊ะรถเครื่องเก่าไว้ นะครับ ก็ จะได้มีโอกาสได้เจอรถแบบนี้นั่นเองนะครับ ราคานะครับตัวนี้นะครับ ไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ขอซื้อจากเจ้าของมานะครับ ตัวนี้เปิดไว้อยู่ที่ 8,800 บาทนะครับ ราคา 8,800 บาทครับ ภาษีเต็มเอียดนะครับ พฤศจิกายน 64 นะครับ สวย นะครับโฉบเฉี่ยวดูน่ารักสไตล์ ผู้หญิงนะครับรถแม่บ้านนะครับมีตะกร้าหน้านะครับ ไปตะลงตลาดก็ มีที่ใส่ของนะครับ เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ครับระบบเกียร์ 4 เกียร์วนขี่ง่ายๆครับ จะมีข้อเสียตรง บางคนไม่ชอบใช้ 2 ทีหรือออโต้ลูปนั่นเองนะครับ เบื่อที่เสียงมันดังแล้วก็ มีควันนะครับ เลย ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะครับทางด้านรถ2จังหวะนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาหัน มาเล่นกันอีกนะครับ ตัวนี้ ยังไงเดี๋ยวลองฟังเสียง เครื่องกันดูนะครับว่า เสียงเครื่องนั้นจะแน่นถูกใจเพื่อนๆ ที่กำลังรับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูทั้ง2ระบบเลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเท้าดูก่อนนะครับ เป็นไงครับเสียงเครื่องนิ่มๆ เอาใจแม่บ้านนิดนึงนะครับหรือว่าคนแก่นะครับที่ไม่มีแรงสตาร์ทเท้าละ <laughs> จะจิ้มดูนะครับ เสียงได กระแทกนิดนึงไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ติดดีครับ ไม่ต้องเร่งนะครับ จิ้มทีเดียวก็ติดแล้วครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ หายากนะครับสภาพแบบนี้ ไฟเลี้ยวแตรนะครับ ไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำครบเลยนะครับ เพราะว่ารถภาษีเต็มมันตรวจสภาพก็ยังไงก็ต้องผ่านครับแล้วต้องมีให้ครบนะครับ ถือว่าในท้องตลาดตอนนี้ก็หายากแล้วนะครับรุ่นนี้ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันอยู่นะครับ ก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ทางเบอร์โทรแล้วก็ ทาง Facebook นะครับ แอดเพื่อนแอดเป็น ทาง Messenger นะครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับว่าอยากได้รุ่นไหนนะครับ ก็ ถ้ามีในมือหรือว่า ตามท้องตลาดผมก็จะหาให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปด้วย สมาย 2T ยุค 90 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนั้น อย่าลืมติดตามนะครับ ทางช่องทางต๊ะรถเครื่องเก่านั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ